ย้อนกลับไปในเรื่องของเหตุการณ์แผ่นดินไหวค่ะคุณผู้ชม หลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวศูนย์กลางที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะที่รับรู้แรงสั่นสะเทือนหลายพื้นที่ ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดจากหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ คุณดุสิตพงศาพิพัฒน์ขณะนี้อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหัวหน้าตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
สถานการณ์ล่าสุดเนี่ยครับตอนนี้ก็มีการลงไปตรวจสอบเรื่องของผลกระทบนะครับที่เกิดจากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อช่วง 14.07 ที่ผ่านมาครับก็ตอนนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ย ก็ได้สั่งการท่านนายอำเภอนะครับบูรณาการกำลังเจ้าหน้าที่นะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย เข้าไปตรวจสอบนะครับเรื่องของบ้านเรือนนะครับหลังจากที่เราได้ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะครับในครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยหลังจากเหตุแผ่นดินไหวเนี่ยเราให้ความสำคัญในเรื่องของชีวิตไว้ก่อนนะครับชีวิตของประชาชนจะเป็นเรื่องแรกที่พูดคุยกันนะครับหลังจากที่มีเหตุแผ่นดินไหวหลังจากที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือเข้าไปตรวจสอบความเป็นอยู่อาศัยครับว่าบ้านเรือนพี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับความเสียหายไหมนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่ทางผู้ไปก็คือท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยก็ได้ สั่งการหน่วยที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นผอ.เขื่อนนะครับผอ.การท่าต่างๆเนี่ยเข้าไปตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงครับไม่ว่าเป็นเขื่อนหลักสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่เขื่อนแม่งัดเขื่อนแม่กวงนะครับหรืออ่างเก็บน้ำขนาดเล็กเนี่ย เข้าไปตรวจสอบเรื่องความมั่นคงแข็งแรงนะครับรวมถึงการท่าอากาศยานต่างๆเนี่ยระบบรางระบบขนส่งมวลชนเนี่ยแล้วก็ระบบทางต่างๆเนี่ย จะ เข้าไปตรวจสอบว่าได้รับความเสียหายหรือได้รับผลกระทบไหมครับก็เบื้องต้นในท่านี้ครับยังไม่มีรายงานครับก็ถือว่าเป็น แนวปฏิบัติครับที่ทางทีมเชียงใหม่ได้ทำมาครับ
ค่ะตอนนี้ก็ยังยืนยันว่ายังไม่ได้รับความเสียหายและก็ไม่มีใครได้รับความบาดเจ็บนะคะ
ผลกระทบใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ในส่วนของระบบแจ้งเตือนวันนี้ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะรู้สึกว่าครอบคลุมพื้นที่ไหมคะ
ผมขอเรียนนี้ครับระบบแจ้งเตือน
ค่ะ
Cell Broadcast เนี่ยจะทำหน้าที่ใน2สถานการณ์นะครับคือสถานการณ์ที่เราสามารถแจ้งเตือนภัยได้นะครับแต่ในสถานการณ์แผ่นดินไหวเนี่ยระบบ
ค่ะ
Cell Broadcast เนี่ย จะไม่ได้เป็นการแจ้งเตือน จะปรับเปลี่ยนบทบาทมาเป็นแจ้งข้อมูลข่าวสารนะครับแล้วก็การปฏิบัติตนของประชาชนในพื้นที่ครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งณวันนี้ เมื่อเกิดเหตุแผ่นดินไหวเมื่อช่วง 14.07 นะครับทางกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็ได้แจ้งเตือน ไปแจ้งข้อมูลข่าวสารเนี่ยไปยังกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ได้มีการจัดทำชุดข้อความออกนะครับใช้เวลา
ค่ะ
14 นาทีนะครับแจ้งมาจังหวัดเชียงใหม่ครับผ่านผู้บริการทั้ง 3 ค่ายไม่ว่าจะเป็น True นะครับAIS นะครับหรือ NT เนี่ยแจ้งมานะครับก็ครอบคลุมทั้ง25 อำเภอครับในการแจ้งเตือนนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนรับทราบถึงเหตุแผ่นดินไหวนะครับแล้วก็การปฏิบัติตนครับ ก็เป็นไปตามระเบียบปฏิบัติประจำครับหรือ SOP เนี่ยที่ทางประเทศเราเนี่ยได้วางแผนในเรื่องของการเตรียมความพร้อมไว้ครับแล้วก็เป็นมาตรฐานสากลครับก็ อันนี้ก็ถือว่า cell broadcast ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ครับ
อืมค่ะ
ค่ะก็ถือว่าทันท่วงทีนะคะเพราะว่าเราก็จะได้
ค่ะ
SMS แรกเป็นแจ้งบอกว่าเกิดอะไรขึ้นที่ไหนแล้วมี
ใช่
SMS ที่2ตามไปก็คือเป็นข้อมูลข่าวสาร
ข้อมูลข่าวสารอย่างที่เราเห็นกันเนาะ
อืม
ใช่ครับ
เบื้องต้นไม่มีผลกระทบที่เราได้รอบ2นอกจาก
ค่ะ
SMS ค่ะ
ค่ะซึ่งอยากให้ท่านหัวหน้าได้พูดถึงขั้นตอนปฏิบัติหากเกิดแผ่นดินไหวของทางปภ.ให้ทางประชาชนได้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับสำหรับเมื่อเกิดเหตุแผ่นดินไหวนะก่อนเกิดเหตุแผ่นดินไหวเนี่ยยังไม่มีเทคโนโลยีใดๆในโลกนี้นะครับหรือนวัตกรรมอะไรที่จะสามารถคาดการณ์แผ่นดินไหวได้นะครับ เมื่อเกิดเหตุแผ่นดินไหวเนี่ย ประชาชนในพื้นที่จะรับรู้แรงสั่นไหวพร้อมๆกันนะครับ แต่สิ่งที่ภาครัฐต้องทำทันทีก็คือในเชิงพื้นที่นะครับคือการเข้าไปสำรวจเรื่องของ ความเสียหายในเรื่องของชีวิตนะครับในเรื่องของการบาดเจ็บก่อนนะครับเราให้ความสำคัญเรื่องนี้ก่อนนะครับในส่วนของส่วนกลางของกรมก็ดีเนี่ยเมื่อได้ข้อมูลแล้วเนี่ยก็จะจัดชุดข้อความนะครับส่งมายังพื้นที่ครับเป็นการชี้เป้านะครับแล้วก็ cell broadcast ณวันนี้ ทำงานได้มีประสิทธิภาพนะครับก็มีการแจ้งเฉพาะ ขอบเขตของจังหวัดเชียงใหม่ครับ ก็แล้วก็จังหวัดข้างเคียงนะครับไม่ว่าจะเป็นลำปางแม่ฮ่องสอนครับไม่มีการแจ้งไปยังพื้นที่อื่นนะครับเนื่องจากว่า แรงสั่นสะเทือนเนี่ยจะกินพื้นที่ในวงจำกัดครับ ในครั้งนี้ครับอันนี้คือรปจ.ที่เราทำไปนะครับหรือระเบียบปฏิบัติประจำนะครับ ส่วน ในเชิงพื้นที่แล้วเนี่ยเมื่อรับแจ้งข้อมูลข่าวสารแล้วเนี่ย ทางอำเภอทั้ง 25 อำเภอเนี่ยโดยการสั่งการของผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยหรือหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็จะออกสำรวจนะครับตามฟังก์ชันของตัวเองครับ แล้วก็เข้าไปนะครับสิ่งที่เรา มีข้อกังวลก็คือ1แผ่นดินไหวเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยถ้ามีความรุนแรงนะครับหรือมีความตื้นเนี่ยก็จะสร้างความเสียหายเป็นจำนวนมากนะครับแต่ว่า จังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดหนึ่งครับที่เรามีการบังคับใช้กฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพรบควบคุมอาคาร หรือกฎกระทรวงต่างๆที่ออกมาตั้งแต่ปี 2520 นะครับ เป็นต้นมาเนี่ยทำให้จังหวัดเชียงใหม่ณวันนี้เรามีความมั่นใจครับในเรื่องของโครงสร้างในเรื่องของอาคารบ้านเรือนครับที่
อืมค่ะ
ปฏิบัติตามกฎหมายครับอันนี้ก็ถือว่าผลที่เกิดในอดีตเนี่ยเป็นผลที่เกิดสำเร็จในปัจจุบันครับก็ย้อนหลังไปเมื่อ 40 ปีก่อนครับที่ประเทศเราเนี่ยได้มีการวางระบบนะครับในเรื่องของการก่อสร้างนะครับที่ต้องคำนึงถึงแผ่นดินไหวนะครับโดยเฉพาะจังหวัดในภาคเหนือครับ
ค่ะ ฝากถึงหัวหน้าค่ะ ให้ฝากถึงประชาชนที่เป็นกังวลและติดตามสถานการณ์อยู่ในขณะนี้ค่ะ เพราะว่าประชาชนหลายคนตอนนี้ก็ยัง
อืม
มีความกังวลอยู่ในเรื่องของแผ่นดิ่นไหวนั่นเอง
ใช ค่ะ
อย่างนี้ครับแผ่นดินไหวหลักเนี่ยก็คือที่ 4.5 แมกนิจูดครับหลังจากนี้เนี่ย ทางทฤษฎีแล้วเนี่ยก็อาจจะมี aftershock ตามมานะครับอาจจะ
อืม
เกิดขึ้นเป็น10ครั้งเป็น100ครั้งครับหรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้นะครับเนื่องจากว่าแผ่นดินไหวขนาด 4.5 เนี่ยถือว่าเป็นแผ่นดินไหวขนาดกลางครับไม่ได้เป็นเทียบเท่ากับแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ 8.2 ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วง 28 มีนาที่เมียนมาที่ผ่านมาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้ก็ถือว่าเป็นแผ่นดินไหวขนาดกลางนะครับแล้วก็
ค่ะ
ถ้ามี aftershock ตามมาเนี่ยก็จะเป็น aftershock ที่มีจำนวนความรุนแรง ความรุนแรงน้อยกว่าครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ ขอให้เชื่อมั่นนะครับในระบบของกฎหมายบ้านเราครับในเรื่องของระบบโครงสร้างต่างๆนะครับในเรื่องของ เขื่อนต่างๆมีการออกแบบรองรับตรงนี้นะครับหรือท่าอากาศยานต่างๆเนี่ยที่มีการก่อสร้างตามระเบียบกฎหมายนะครับแล้วก็สิ่งที่
ค่ะ
ต้องฝากพี่น้องประชาชนก็คือสติครับ แล้วก็ช่วงนี้
อืม
อาจจะมีมิจฉาชีพนะครับส่งข้อความนะครับ มายังเครื่องท่านนะครับก็ พวกไอ้ call center ต่างๆเนี่ยก็ขอให้ท่านเนี่ยระมัดระวังนะครับพวกที่ชอบฉวยโอกาสนะครับแล้วก็ขอให้ท่านเนี่ยได้เฝ้าฟังติดตามข่าวสารนะครับก็ณวันนี้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็ได้มีการระดมเจ้าหน้าที่นะครับให้เตรียมความพร้อมนะครับกรณีที่เกิดเหตุรุนแรงหรือมีผลกระทบต่อในเรื่องของชีวิตทรัพย์สินหรืออาคารบ้านเรือนครับก็เราจะเฝ้าระวัง
ค่ะ อืม
ตลอดครับ24ชั่วโมงครับไม่ต้องเป็นห่วงครับทีมเชียงใหม่เราพร้อมครับ
ค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากให้ท่านหัวหน้าปภ.ได้ย้ำนิดนึงค่ะว่าถ้าต้องการความช่วยเหลือเนี่ยให้แจ้งไปที่ไหนยังไงบ้างคะ
สายด่วนนิรภัย 1784 ครับจะเป็นสายด่วนกลางของประเทศนะครับในเรื่องของสาธารณภัยนะครับท่านสามารถใช้ช่องทางตรงนั้นแจ้งมานะครับในเรื่องการขอรับความช่วยเหลือต่างๆนะครับหรือ หากว่าเรามีหลายช่องทางครับไม่ว่าเป็นช่องทางไลน์นะครับที่ประชาชนสามารถแจ้งข้อมูลข่าวสารมายังศูนย์ประชาสัมพันธ์ร่วม JIC นะครับหรือช่องทาง Facebook ต่างๆหรือ ระบบโซเชียลต่างๆเนี่ยท่านแจ้งมาได้ครับทีมเชียงใหม่ก็จะมีเจ้าที่ลงไปให้ความช่วยเหลือท่านครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณหัวหน้าปภ.มากๆเลยนะคะที่ได้มาให้เรื่องของรายละเอียดเรื่องของสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะแล้วก็ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับด้วยความยินดีครับ